ขายขายเกี่ยวอะไรครับร้านนี้
<chuckles> ครับผมสวัสดีครับ
<laughs> นะ ขายขายอะไรครับ
ขายสารพัดอะครับพี่เครื่องเสียง
สารพัด อืม
มือสอง แล้วก็เครื่องตัดหญ้า
อ๋อครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้มี
เอฟซี เอฟ ซี
อ๋อมีคนถามบอกว่าค่าที่มันแพงไหมคือ
แปดสิบ บาทครับ ต่อล็อก
อ๋อแปดแปดสิบเหรอ
ใช่ครับแปดสิบ
โอ้นะครับนะโอเคครับ
บาท
เป็นค่าที่ที่ไม่แพงนะครับสำหรับ
ครับ พอได้
ก็สำหรับเอ่อคนมาขายเล็กๆน้อยๆนะครับนะ ขอบคุณนะครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์การเกษตรนะครับ เป็น เครื่อง ครับผมก็สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีแฟนเพจนะครับพจน์คนยโสนะครับ วันนี้ก็มาเปิดรายการนะครับ ที่ตลาดเช้า วัดไร่ขิงนะครับ ตลาดนัดวัดไร่ขิง อ่าส่วนที่ผมแพนกล้องมานี้ก็คือเป็นส่วน ตลาดนัดคลองถมนะครับ เป็นแนว อ่าแบกับพื้นขายเสื้อผ้ามือสองของใช้ต่างๆนะครับ เครื่องมืออุปกรณ์ช่าง เอ่อเยอะนะ ตลาดนี้ก็ค่อนข้างเยอะแต่ต้องมา อ่าแต่เช้านะครับ วันอาทิตย์นะครับ ผมมาวันอาทิตย์ต้องบอก อย่างนี้ แล้วเอ่อถนนก็คือทะลุมาจากวัดไร่ขิงนะครับ ข้ามสะพาน อ่าแม่น้ำบางปะกงมานะครับ ฝั่งนี้ แล้วก็จะ อีกฝั่งนี้ก็จะเป็นส่วนของ ตลาดนัดของกินของเอ่อของกินนะครับ ก็คือตลาดนัดของของสด อาหารนะครับ ส่วนของอาหารอยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เป็นตลาดสองฝั่งที่จอดรถกว้างขวางนะครับ ฝั่งโน้น อ่าต้องต้องทะลุไปฝั่งโน้นนะครับ แล้วจะมีที่จอดรถฟรีนะครับ ที่จอดรถ แล้วฝั่งนี้ผมจะพามาเดินตลาดของผมนะ ผมมาบ่อยนะครับ ตลาดนี้ เดินบ่อยมากนะ แล้วก็ช่วงหลังก็ไม่ค่อยได้มาช่วงนี้หน้าฝนนะครับ อาจจะ อ่าพ่อค้าแม่ค้าก็เสี่ยงฝนนิดนึงนะครับ อันนี้ ของมือสองนะครับ เสื้อผ้าเครื่องมือการเกษตรต่างๆนะครับ นี่รองเท้าของใช้ต่างๆ ของสะสมนะครับ ก็ท่านที่อยู่ทางนครปฐมนคร ชัยศรีทางนี้นะครับ ทาง ฝั่งวัดไร่ขิงนะครับ ก็แนะนำให้มาเดินตลาดนี้นะครับ ค่าที่ยังไงผมเดี๋ยวผมถามเขาดูนะครับ บางคนถามว่า ค่าที่แพงไหม ผมว่าน่าจะไม่เท่าไหร่นะ เพราะว่าเห็นพวกพ่อค้าแม่ค้าที่ขายแบบแบกับพื้นน่ะเยอะนะ หรือว่าอาจจะเป็นบางเจ้านะครับ นี่ครับ อุปกรณ์ช่างอุปกรณ์ เสริมของ งาน ดี ไอ วาย นะ มาหาที่นี่ได้เลย เอาสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีนะครับ เออ ร้านเราขายอะไรเอ่ย เดี๋ยวเดี๋ยวถามพ่อค้าหน่อย โทษนะครับ ขายขายเกี่ยวอะไรครับร้านนี้
<chuckles> ครับผมสวัสดีครับ
<laughs> นะ ขายขายอะไรครับ
ขายสารพัดอะครับพี่เครื่องเสียง
สารพัด อืม
มือสอง แล้วก็เครื่องตัดหญ้า
อ๋อครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้มี
เอฟซี เอฟ ซี
อ๋อมีคนถามบอกว่าค่าที่มันแพงไหมคือ
แปดสิบบาทครับ ต่อล็อก
อ๋อแปดแปดสิบเหรอ
ใช่ครับแปดสิบบาท
โอ้นะครับนะโอเคครับ เป็นค่าที่ที่ไม่แพงนะครับสำหรับ
ครับ พอได้
ก็สำหรับเอ่อคนมาขายเล็กๆน้อยๆนะครับนะ ขอบคุณนะครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์การเกษตรนะครับ เป็น เครื่องตัดหญ้านะครับ แล้วก็เป็นเสื้อผ้ามือสองฝั่งนี้นะค่าที่แปดสิบบาทนะครับ ก็ถือว่าไม่แพงนะครับนะ ค่าที่ถูกนะครับ ถึงว่าพ่อค้าแม่ค้าเขาขายแบบ ของไม่เยอะก็เอามาขายได้นะ ของในบ้านนะครับ แล้วก็เป็นส่วน พระเครื่องนะครับ ฝั่งนี้นะครับ พระเครื่องก็ไม่เป็นถ่ายแล้วกันนะครับ พอดีเจอ เอฟ ซี นะครับ ก็ โอ้โหสวัสดีครับ โอ้ อันนี้อันนี้คืออะไรครับ พวงมาลัยเหรอ พวงมาลัยไหว้พระไม่ได้เนาะ ขอบคุณครับ พวงมาลัยนะครับไหว้พระไม่ได้ ค่าที่ก็ประมาณแปดสิบบาทนะครับ อันนี้คือบรรยากาศบรรยากาศด้านในนะครับ คืออาจจะโดนฝนบ้างนะ แต่ตอนเช้านี้คือไม่มีฝนนะวันนี้นะ อากาศดีนะครับ เดี๋ยวผมมาดูที่เขาซื้ออะไร ก็ขอเชิญนะครับสำหรับคนที่อยากจะเดินตลาดมือสองตลาดของเก่านะครับ คืออันไหนที่เราหาไม่ได้ให้มาดูนี่เลย เนี่ย ตลาดนี้ก็ต้องมาตั้งแต่เช้านะครับ ถ้า ประมาณสักสิบโมงสิบเอ็ดโมงนี่ก็คือวายไปแล้วนะครับ ผม ถ่ายมั่วแล้วตอนนี้ นี่ เครื่องดูดฝุ่นนะครับ เครื่องปั๊มน้ำ พัดลม พัดลมที่เป็นพวกพัดลมดูดนะครับ คือต้องบอกว่าเป็นพวก เครื่องมือที่เขาใช้แล้วนะครับ อาจจะ ไม่ได้เก่ามากนะครับอันนี้ก็เป็นพวกเครื่องมือช่างนะครับ อันนี้น่าจะใหม่ อันนี้น่าจะเป็นของใหม่นะครับ คืออุปกรณ์ช่างต่างๆนี่ก็เยอะ แล้วก็จะเป็นพวก เอ่ออะไหล่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ที่นี่ก็เยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามถ่ายให้ดูนะครับ ซึ่งอะไหล่มอเตอร์ไซค์บางทีก็ไม่อยากจะถ่ายนานนะ คือเขาอาจจะประมูลมาแหละ แต่ว่าบางทีเขาก็ไม่อยากให้เราถ่ายนะครับ นี่ผมให้ดู คร่าวๆนะครับ ล้อ วงล้อนะครับ อะไหล่ของมอเตอร์ไซค์นะครับต่างๆ ตู้ลำโพงก็มีนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินฝั่งโน้นแล้วกันได้ยินเสียงเพลง อันนี้ก็เป็นส่วนของ อะไหล่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ นูโว เอ็ม เอ็กซ์ ร้อยสิบ ไอ นะครับ เสื้อผ้ามือสองนะครับ ส่วนนี้ก็น่าจะประมาณ สิบบาท ยี่สิบบาทก็มีนะ ค่าที่แปดสิบบาทนะครับ ก็ถือว่าค่าที่ไม่แพงนะครับ ก็แนะนำให้มาเดินนะครับ เป็นตลาดเช้าวันอาทิตย์นะครับ นี่ดูบรรยากาศดิ วันนี้รู้สึกจะคึกคักนะครับ ธรรมดาผมมาบางทีนี่คือ อ่าพ่อค้าแม่ค้าโล่งมาก แต่วันนี้รู้สึกว่าจะหนาแน่นนะครับ หนาแน่น เสื้อผ้ามือสองเริ่มต้นยี่สิบบาท เนี่ยครับ คือ <coughs> คือต้องบอกว่าบางคนเขาก็เอาเสื้อ ที่เขาใส่แล้วนะครับ มา มาขายนะครับ คือมันมันเต็มตู้อะไรประมาณนี้นะ อะไรมอเตอร์ไซค์นะครับ ท่อไอเสีย โครงล้อ ขออภัยครับ เนี่ยครับ คือต้องบอกว่าถ้าจะมาเดินซื้อพวกอะไรมอเตอร์ไซค์เนี่ย ที่เนี่ยเยอะ ที่นี่เยอะมาก เป็นดงเลยนะครับ ฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้คือ ของรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เป็นอะไรรถมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวผมถ่ายภาพไว้นิดนึงนะครับ อะไรรถมอเตอร์ไซค์ของรถยนต์ก็มีนะครับ ของใช้ต่างๆนะครับ อันนี้ด้านหลังนะ อันนี้คือเดินทะลุมาด้านหลังนะครับ แล้วก็ ให้ให้เดินออกมาด้านหลังแล้วก็จะเป็นพวกขายพวกอะไรพวกนี้นะ วันนี้อาจจะถ่ายสูงไปสักนิดหนึ่ง มีอะแดปเตอร์ด้วยนะ ที่ชาร์จแบตนะครับ โคมไฟนะครับ อันนี้รู้สึกจะเป็นอะไหล่ช่างนะครับ มอเตอร์ต่างๆ
กำลัง error มันมีหลายๆกรณีบางทีเมมตรงเมมเสียอะไรอย่างเงี้ย
นะครับ โอเคครับ เดี๋ยว อ่า เดินดูฝั่งด้านหน้าก่อนนะครับ เมื่อกี้ผมยังไม่ได้เดินไปถึงไหนแล้ว คือค่าที่มันประมาณแปดสิบบาทนะครับ ถามพ่อค้าแล้ว ก็ถือว่าค่าที่ไม่แพงนะ เพราะเห็นเขามาขายแบบบาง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 ที่คือค่าที่ร้อยกว่านะครับ ร้อยแปดสิบอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นค่าที่ที่แพงนะครับ แล้วก็ พ่อค้าแม่ค้าก็อาจจะสู้ราคาไม่ไหวนะครับ คือเอาของมาขายบางทีมันไม่เยอะไง อันนี้เขา รู้สึกจะเป็น เขาเรียกอะไร หลายอย่างเลยคนซื้อเยอะนะ คือเขาอ๋อเป็น พวกปลั๊กไฟนะครับ ของที่ สภาพอาจจะไม่โอเคนะ มี ก็รื้อก็ขนกันอย่างนี้เลย เป็นพวกปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟเก่า <coughs> โอ้โถชามรองเท้านะครับ คู่ละหกสิบนะครับ เสื้อผ้ามือสองนี่เยอะเลย แปดสิบบาทนะครับฝั่งโน้น ผมไปเดินไปดูฝั่งโน้นแล้วกันนะครับ เนี่ยครับความสุขของคนที่ชอบตลาดมือสองนะครับก็มารับชมคลิปผมได้ทาง อ่า YouTube แล้วก็ทางเพจนะครับก็เอ่อผมก็จะเดินตลาดแนวนี้บ่อยๆนะครับแต่ช่วงนี้ก็อาจจะเดินช้าบ้างเพราะว่า ตอนเย็นก็ฝนตกนะครับปัญหาหลักของคนขายของ อ่ามือสองนะครับขายแบกกับพื้นแบบนี้ก็ คือปัญหาเรื่องฝนนะครับเป็นหลักเลยนะครับ เพราะว่าฝนมาก็ตัวใครตัวมันนะครับ แต่ว่าคนก็ชอบนะครับชอบเดินของเอ่อ สินค้าประเภทนี้ นะครับ คือมันไม่ใช่มันไม่ใช่ของราคา แพงอะไรนักหนานะ อันนี้อาจจะเป็นที่ บรรจุภัณฑ์มัน มันไม่ดีนะครับเขาก็ มาขายถูกลงนะครับเป็น หูฟังนะครับอุปกรณ์ไอทีนะ อุปกรณ์ไอทีต่างๆนะครับ เครื่องมือช่างอย่างเงี้ยนะครับนี่ นี่ครับพวกเนี้ย พวกไขควงพวกมีดพวกเลื่อยนะ นี่ ที่ตัดต้นไม้นะครับ พวกสว่าน ก็พวกที่เขาเป็นช่างหรือว่าพวกที่เขาซ่อมเครื่องเสียงอะไรพวกนี้เขาจะมาหา อะไหล่พวกนี้นะตามตลาดอย่างนี้เลยนะครับ คือถ้าดูเป็นก็คือได้ของดีไปนะครับ ที่ตัดต้นหมูต้นไม้นะ เห็นไหมเขาลุมกันเต็มเลยฝั่งโน้นนะ อันนี้คือของเก่า ของเก่าที่คนชอบซื้อนะไม่ใช่ว่าคนไม่ซื้อนะ ผมถ่ายภาพนะครับ นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้ามือสองนะเนี่ย อยู่มุมนี้ผมไม่แน่ใจว่าเริ่มต้นราคาเท่าไหร่นะครับ ยี่สิบบาทนะมียี่สิบบาทด้วย ห้าสิบบาทนะครับ แปดสิบบาทก็ เอ่อสิบบาทก็มีนะอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวผมพาเดินไปดูนะครับก็เป็นเอ่อเสื้อผ้ามือสองที่ สภาพยังดีนะคือคนที่เขาไม่ค่อยมีกระตังนะครับก็ สามารถมาซื้อใส่ได้นะ สำหรับคนมีเงินก็ของแบรนด์เนมหรือของหรูๆก็ อาจจะคู่กับเขานะครับแต่ของเราก็คือคนชั้นล่างชั้นกลางนะครับก็ ต้องใช้ของประเภทนี้นะครับ คือเงินทองกว่าจะหามาได้นะเนี่ยอะไรรถแอมรถยนต์นะ มิกเซอร์นะเครื่องมือช่าง เครื่อง โอ้โห โอ้อันนี้
ได้แรงอย่างเดียว ได้แรงอย่างเดียว
ได้แรงจริง
ใช่
อันนี้ดอกรถยนต์ อันนี้ฟรีนะครับ เอ่อเบอร์โทรมีคนถามว่าเบอร์โทรอะไร <laughs> ก็บางทีก็ไม่ได้ถามพ่อค้าเพราะว่าผมก็
แวะมาดูกัน
ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับการถ่าย
จัดโปรโมชั่นพิเศษให้กับคนที่นี่
ตลาดนัดมือสองก็คือถ่ายไปเรื่อยๆนะครับถ่ายไม่มีจุดหมาย
เอาเรียนเชิญเลยนะครับเอาเรียนเชิญเลยคุณพี่จ๋าแวะมาดูกันได้เลย
<coughs> ก็เลยอาจจะไม่ได้ถามรายละเอียดของ
นะครับ ใครมีลูกมีหลานอยากได้ Pop It ไฟฟ้านะครับแวะมาดูกันได้เลยนะ
ของพ่อค้าแม่ค้ามานะครับ
Pop It ไฟฟ้า
โอเคครับเดี๋ยวเราเดินดู
เหลือหนึ่งร้อยยี่สิบบาทมีมาไม่กี่ตัวนะ
ฝั่งด้านใน เดี๋ยวฝั่งนี้ยังไม่ได้ถาม
สายชาร์จได้เลยยี่สิบบาทชาร์จได้ทุกเมื่ เลย นะครับแวะมาดูกันได้เลยนะครับรอบนี้รอบแรกรอบปฐมฤกษ์เลยนะครับ
อันนี้เป็นอุปกรณ์ไม้นะ ฝึกเห็นเขาขายไม้ด้วย
เอาเรียนเชิญเลยคุณพี่จ๋ามาก่อนได้ก่อนเรามาจัดบูธกิจกรรมรับประกันสินค้าทุกตัวลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์
เป็นไม้นะครับ
เราจัดโปรโมชั่นพิเศษให้
เป็น
ที่นี่กันเลยนะครับแวะมาดูกันได้
เอ่อ
นะครับเอาเรียนเชิญเลยนะมาก่อนได้ก่อนได้ยินเสียงน้องหนูพ่อค้าแม่ค้าก็ดี
เครื่อง เขาเรียกอะไร เต้าชาร์จ
แวะมาดูกันได้เลยนะครับ เอาเรียนเชิญเลยครับป่าแวะมาดูกันได้เลย
เต้าชาร์จของ โทรศัพท์มือถือนะครับ
สินค้าดีราคาถูก
เนี่ยครับวันนี้รู้สึกคึกคักนะครับแม่ค้าพ่อค้ามาเยอะเลยนะครับ นี่อันนี้เป็นส่วนของเสื้อผ้านะ เสื้อผ้าของใช้ต่างๆนี่ร้านนี้ก็เยอะเลย ตุ๊กตาตัวเล็กตัวน้อยนะคนก็เลือกซื้อเยอะอยู่นะ ไปเดินด้านในกันนะครับ
เรียนเชิญ
ผมจะพยายามเดินให้ทั่วๆนะครับเพราะบางจุดก็ยังไม่ได้เดินนะครับ
เรียนเชิญ
อันนี้เดินมาหรือยัง อืม ตรงนี้ก็เป็นพวก เหมือนเอาของในบ้านมาขายเนาะ มีทั้งพระเครื่องนะครับ เออเนี่ย
สินค้าดีราคาถูกมากันเลย
เออมีคนถามว่ามีเบ็ดไหมนี่เขามีรอกขายด้วย
ดูกันได้เลยครับเป็นรอบ
ขอโทษนะ
ขนมปัง
มีรอกเก่า
เอาเรียนเชิญเลยคุณพี่จ๋า
เบ็ดมือสองนะครับเบ็ดฝรั่ง
ลำโพงบลูทูธตัวละหนึ่งร้อยบาท ตัวเล็กสอง
โอเคครับ
เราจัดโปรโมชั่น
เดี๋ยวเราเดินย้อนไปฝั่งโน้นนะครับ เมื่อกี้ผมเดินมาทางไหน
เอาเรียนเชิญเลย
ตลาดนี้มันก็มีสองฝั่งนะครับสำหรับท่านที่จะมาเดินนะครับให้มาตั้งแต่เช้านะครับ ผมมาถึงนี่ประมาณหกโมงนะครับหกโมงเช้านะ ตลาดก็เริ่มตั้งแต่ตีสี่ตีห้านั่นแหละ พ่อค้าแม่ค้าก็มาจับจองพื้นที่แล้วตั้งร้านตั้งแต่เช้ามืดเลยนะครับแล้วก็ หายไปจนถึงประมาณสิบโมงนะครับเก้าโมงสิบโมงก็ คือเป็นตลาดวายนะ หนังสือเก่าเสื้อผ้าเก่า ของใช้มือสองนะครับก็ไม่ถึงกับเก่ามากนะครับก็มาเลือกดูเลือก เลือกซื้อนะครับตลาดนัดเช้า รองเท้ามือสองบางคนเขาก็เอาของที่ อ่าเหลือใช้ในบ้านนะครับ ของที่ไม่ได้ใช้เอามาขายค่าที่แปดสิบบาทนะครับถามพ่อค้าแล้ว พ่อค้าบอกว่าค่าที่แปดสิบบาทนะครับ รองเท้า
ร้อยเดียวทุกคู่เลยค่ะ ลองดูก่อนได้จ้า
เดี๋ยวเดินนะครับอันนี้ผมเดินริมถนนนะ ริมถนนฝั่งอย่างเงี้ย นี่อย่างเงี้ยก็ก็น่าจะเป็นเสื้อผ้าเขาเองแหละนะครับ ก็คงเอามาขายนะ รองเท้านะครับ ตุ๊กตากระเป๋า รู้สึกว่า